สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเลสเตอร์พบกับเอเวอร์ตันราคาต่อรองเปิดมาที่เลสเตอร์ต่อเสมอควบครึ่งครับเลสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเอเวอร์ตันโดยเจ้าบ้านเลสเตอร์ภายใต้การนำทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์พาทีมนั้นเล่นด้วยความมั่นใจขึ้นมาต่อเนื่องนะครับเกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นการเอาชนะไบรตันมาได้ทำให้ตลอด3เกมหลังสุดนั้นเก็บชัยมาได้ทั้งหมดส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันภายใต้การนำทีมของคาร์โล แอนเชลอตติพาทีมนั้นเก็บชัยในเกมยากมาได้เหนือทีมอย่างเชลซีนะครับทำให้ผลงานของทีมนั้นไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่2ติดต่อกันเช่นเดียวกับเกมนอกบ้านนะครับที่ไม่แพ้มาแล้ว2เกมดูแล้ว2ทีมนี้เจอกันเมื่อไหร่เล่นกันได้สนุกตลอดอยู่แล้วประกอบกับศักยภาพในเวลานี้นั้นก็ยังไม่ห่างกันมากเกมนี้เลยมีลุ้นที่จะสามารถแบ่งแต้มกันไปได้อย่างแน่นอนครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันสกอตติคาดเอเวอร์ตันบุกมาเสมอกับเลสเตอร์ 1-1 มาต่อกันที่คู่ที่2ครับระหว่างลิเวอร์พูลพบกับฮอตแนมฮอสเปอร์ราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบลูกลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมฮอตแนมฮอสเปอร์โดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปในส่วนของสภาพทีมนั้นพวกเขาก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับแม้ว่าตัวรุกอย่างมาเน่ซาร่าและฟิมิโนจะอยู่กันครบก็ตามแต่ประกอบกับผลงานล่าสุดของทีมนั้นก็ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นเพราะเก็บไปได้แค่ผลเสมอกับฟูลแลมเท่านั้นทำให้2เกมหลังสุดของพวกเขานั้นเสมอมาทั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งสเปอร์ภายใต้การนำทีมของโจเซ่มูรินโญ่มาด้วยขุมกำลังที่พร้อมมากกว่าอยู่แล้วนะครับแม้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยจะพาลูกทีมนั้นทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซก็ตามแต่นั่นก็ทำให้พวกเขานั้นไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่10ติดต่อกันแล้วกับทุกรายการนะครับดูแล้วเกมนี้มีผลโดยตรงกับการเป็นทีมนำหรือจ่าฝูงดังนั้นเต็มที่ด้วยกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าว่าพักหลังแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลผลงานจะ drop ลงไปเยอะเพราะสภาพทีมนั้นขาดตัวหลักๆไปดังนั้นเกมนี้สเปอร์เลยมีลุ้นจะเก็บแต้มไปได้มากกว่าครับแม้ว่าการเจอกัน5ครั้งหลังสุดจะเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะมาได้ทั้งหมดก็ตามแต่ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยฮอตแนมฮอสเปอร์สกอตติคาดฮอตแนมฮอสเปอร์บุกมาเสมอกับลิเวอร์พูล 0-0 มาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับกับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับโวล์ฟบวกราคาต่อรองเปิดมาที่บาเยิร์นต่อ1ลูกครึ่งบาเยิร์นมิวนิกเตรียมเปิดสนามอาลีอันอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมโวล์ฟบวกโดยเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การนำทีมของฮันซี่ฟลิกพาลูกทีมนั้นเก็บมาได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับที่เสมอกับยูเนียนเบอร์ลินเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขานั้นไม่ได้ขึ้นไปในพื้นที่จ่าฝูงแต่อย่างไรก็ตามนะครับการกลับมาเล่นในบ้านหนนี้ตั้งเป้า3แต้มเป็นอย่างน้อยแน่นอนเพราะสภาพทีมในเกมรุกนั้นก็ยังอยู่พร้อมหน้ากันส่วนทางฝั่งโวล์ฟบวกภายใต้การนำทีมของโอลิเวอร์ กาสเนอร์ก็ยังคงไม่ยอมให้เกิดขึ้นง่ายๆอยู่แล้วนะครับซึ่งผลงานในซีซั่นนี้ของพวกเขานั้นก็ยังคงยอดเยี่ยมซึ่งตลอด10เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใคร ดังนั้นดูแล้วเกมนี้โวล์ฟบวกทำการบ้านมาดีอยู่แล้ว เพราะรู้ตัวเองว่าเป็นรองเยอะนะครับ ประกอบกับสถิติการเจอกันก็ยังเป็นรองอีกหลายช่วงตัวด้วย ดังนั้นเกมนี้เต็มที่ถึงแพ้สกอร์ก็ไม่น่าจะขาดหรอกครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยโวล์ฟบวกสกอร์ดีคาดโวล์ฟบวกบุกแพ้บาเยิร์นแค่ 2-1
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน